ชาญนะครับ จากที่เมื่อวานที่ผมได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับ สามโอกาสทองของ การแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็มีคนส่งไลน์มาหาผมนะครับ ก็ บอกว่าเงินหมดนะครับมันก็หมดนะครับถ้าคุณดูเรทวันนี้นะครับ ใครที่มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับที่จดค่าเงินหรือซื้อข้อมูลผมไปนะครับวันนี้ เรทมันยั่วน้ำลายมากนะครับผมบอกให้ราคานี่ บอกได้เลยว่า เร้าใจมากนะครับไม่แปลกใจที่เงินมันหมดนะครับเพราะว่าเงินบาทมันแข็งนะครับ เงินบาทมันแข็งมันก็เลยเป็นอีกโอกาสนะครับ อีกโอกาสของ การ ทำกำไรจากการแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อวานผมทำคลิปผมบอกว่ามีหลายธุรกิจในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยย่ำแย่นะครับใช้คำว่าย่ำแย่แล้วก็ ดาวลงมากนะครับแต่มีธุรกิจแลกเปลี่ยน สวนทางนะครับหลายคนนี้ได้เป็น เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกเงินแสนได้คุณที่ดูเงินแสนได้ เจ็ดแปดพันนะมันถือว่าได้เยอะมากนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมฝากไว้นะครับคนที่อยู่กทมกทมนะครับหรือใครที่อยู่ ใกล้ร้านแลกเงินครับกทมนี่มันจะมีหลายที่นะถ้าคุณดูที่แอปซูเปอร์คุณดูนะครับมี วิภาวดีจิวเวลรี่เอ็มโพเรียมสยามพารากอนนะ ผมบอกคนหลายคนเลยว่า คุณซื้อไหนก็ได้ จำไว้นะครับซื้อไหนก็ได้แต่คุณไปขายคุณต้องไปขายที่สำนักงานใหญ่ นะครับโอกาสนี้คุณคว้าไว้นะครับ วันนี้คุณไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยความเสี่ยงมันมีนะครับผมบอกให้ ความเสี่ยงมันมีเพราะปัญหาของมนุษย์คือเราไม่รู้อนาคตไงแต่แลกเปลี่ยนเนี่ย ผมบอกให้ ยังไงเงินมันก็แกว่ง เงินมันก็แกว่งผมสอนลูกศิษย์ผมมาหลายคนละ หลายยุคหลายสมัยหลายคนโอ้ยติดดอยติดได้แต่สุดท้ายมาตีกลับได้หมดนะครับ จากการที่เงินมันขึ้นนะครับแล้วมันช่วยลดเงินเฟ้อคุณได้นะครับ ช่วยลดเงินเฟ้อคุณได้นะครับวันนี้คุณจะดูว่าเงินร้อยคุณอะ ไปเติมน้ำมันเนี่ยครับ ร้อยหนึ่งเนี่ย สามลิตรยังแทบจะ ได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณเอาเงินที่คุณมีเนี่ยเงินร้อยอะ มาเปลี่ยนจากการแลกเปลี่ยนเผลอๆคุณได้กำไรประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นเงินสกุลหลักและเงินสกุลรองนะครับสกุลหลักมีหกสกุลสกุลสกุลรองมีห้าสกุลรวมเป็นสิบเอ็ดสกุลครับ คุณทำให้เงินมันแกว่งคุณจะช่วยลดเงินเฟ้อคุณได้นะครับ ช่วยลดเงินเฟ้อคุณได้ ลงอย่างมากเลยนะครับ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุด ห้างมันเปิดนะครับ มีโอกาสก็รีบนะครับ ใครมีเงินเก็บไว้นะคุณอย่าเอาเงินไปนอนไว้ใน ที่ฝากของคนอื่นนะครับคุณเอามาเปลี่ยน เป็นเงินที่สร้างมูลค่าสร้างเขาเรียกว่าสร้างกำไรและผลตอบแทนให้กับคุณโดยลดความเสี่ยงคุณนะครับแลกเปลี่ยนความเสี่ยงมันต่ำนะครับ แต่ถ้าคุณได้มาสัมผัสจริงๆกำไรมันสวยงามนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ